สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์นะคะ แบบสรุปเน้นๆเลยค่ะ ของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน ปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายน จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ เดือนแห่งฟ้าเปิดแล้วค่ะ งานล้นมือ เงินคล่องมือ รักมีลุ้นสัตว์สองเท้านะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวเมษในเดือนกันยายนนั้นค่ะ จะเป็นเดือนที่ยังคงมีความโชคดี ในเรื่องของเงินเงินทองทอง รายรับรายได้ และก็ผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้ว่าการงานจะยังมีภาระหนักหน่วงอยู่นะคะ หรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังมีความโชคดีนะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นมาค่ะ ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ชีวิตช่วงนี้ค่ะ จะผูกพันอยู่กับเรื่องของเงินเงินทองทอง รายรับรายได้และผลประโยชน์ต่างๆนานาค่ะ มีเข้ามานะคะ ดังนั้นค่ะ โชคลาภดีๆสำหรับชาวเมษนะคะจะยังคงเปิดกว้างอยู่นะคะ ยังมีช่องทางดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ได้ไขว่คว้าอยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ ลองสังเกตดูได้นะคะ ตั้งแต่เมษายนต้นปีมาแล้วล่ะค่ะ และจะยาวไปจนถึงปลายปี หกหก เลยทีเดียวนะคะ จะทำมาหากินง่ายๆ ค้าขายดีขึ้น ลงทุนอะไรก็จะมีผลกำไรกำไร อย่างน่าพอใจมากเลยทีเดียวค่ะงานจะยังคงดีค่ะ มีทำอยู่ตลอดเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ และดีแบบยาวๆไปหลายปีเลยทีเดียวนะคะ จะมีเข้ามาให้ได้ทำแบบยาวๆ แบบงานต่องานทำต่อเนื่องกันเลยค่ะ หรืออะไรก็ตามค่ะ ที่ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ค่ะ จะมีการพัฒนาเติบโตขยับขยายนะคะ สามารถที่จะนำไปต่อยอดสร้างรายได้กันแบบต่อเนื่องไปอีกได้ไกลๆเลยทีเดียวค่ะชาวเมษนะคะ จะมีโอกาสพลิกผันสูงสุดในเรื่องของฐานะและเงินทองต่อจากนี้ไปค่ะ ทำดีๆนะคะ ตั้งอกตั้งใจหน่อยนะคะ ขยันขยันหน่อย ไม่เล่นแล้วนะคะ ชีวิตจะพลิกผันนะคะ ร่ำรวยขึ้นมาค่ะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะ ภายในเจ็ดปีนี้ค่ะ นับจากนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ แต่ปีนี้อาจจะยังไม่เห็นผลที่ชัดเจนมากนักค่ะถึงแม้โอกาสจะมีเข้ามาแล้วค่ะ แต่อาจจะยังคงต้องแก้ไข ต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะ ที่ผ่านมาอยู่ค่ะ เป็นช่วงของการวางแผนวางรากฐานค่ะ เป็นช่วงของการเริ่มต้นอยู่นะคะ และอะไรที่คาดหวังเอาไว้ค่ะ อาจจะมีการคาดเคลื่อนอยู่ค่ะ หรืออาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่สามารถจะให้ความช่วยเหลือได้ดีมากนักค่ะ อาจจะไม่ได้ออกหน้าออกตาช่วยเหลือเต็มที่นะคะดังนั้นถ้ามีอุปสรรคหรือมีปัญหาเข้ามาก็ตามค่ะ ขอให้สู้ขอให้ลุยนะคะ ชาวเมษภาระหน้าที่สิ่งที่ต้องรับผิดชอบจะมากเหลือเกินค่ะ คิดจะพึ่งพาอาศัยคนอื่นก็ยากหน่อยนะคะ ในคำที่ว่าอัตหิอัตโนนาโถค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ยังคงใช้ได้ดีอยู่นะคะ มีแต่สิ่งดีๆ หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณทั้งนั้นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะเหนื่อยค่ะ และท้ออยู่บ้างนะคะ คุณไม่เคยถอยนะคะ ชีวิตยิ่งเกิดความลำบากยิ่งจะสู้อดทนนะคะ ยิ่งจะดิ้นรนค่ะ ยิ่งเสียหายค่ะ ยิ่งจะไขว่คว้า หามาใหม่ให้มันได้มากกว่าเดิมอีกนะคะ ชาวเมษนี้นะคะ จะลิขิตอนาคตของตัวเองค่ะ จะเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเองขึ้นมานะคะ ดังนั้นค่ะ พยายามให้กำลังใจตัวเองให้มากๆเข้าไว้นะคะ งานเยอะค่ะ งานล้นมือ ไม่มีตกงานหรอกนะคะ ที่ทำตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปีนั่นแหละค่ะ จะบอกว่าตกงานไม่เชื่อหรอกนะคะ ถ้าไม่เลือกงานจริงๆนะคะ ถ้าไม่สเปคสูงจนเกินไปนะคะ งานจะมีทำตลอดนั่นแหละค่ะ และเป็นงานที่ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เป็นงานที่ใครหลายคนอยากจะทำซะด้วยซ้ำค่ะ อยากจะเป็นแบบนี้ อยากจะมีโอกาสแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสค่ะ ฉะนั้นจงภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ถึงแม้บางครั้งบางจังหวะนะคะ อาจจะกระตุกกระตักอยู่บ้างเป็นธรรมดาค่ะ ถึงบอกไปแล้วนะคะ ปีนี้นะคะ อาจจะยังคงต้องมีเรื่องให้เคลียร์ให้ได้แก้ไขปัญหาอยู่นะคะ แต่เป็นเพียงแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ พอแก้ไขผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะคะ แต่ชาวเมษนะคะ อย่าไปทำอะไรที่เป็นเรื่องผิดนะคะ จากเรื่องผิดศีลผิดธรรมนะคะ ผิดศีลข้อสามสำคัญมากๆเลยค่ะ จะเป็นตัวขัดโชคขัดลาภค่ะ หรือบั่นทอนโอกาสดีๆของตัวคุณลงไปค่ะ หรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาที่ควรจะเยอะค่ะ จะบั่นทอนลงไปนะคะ จะเสียโอกาสดีไปได้นะคะ รวมไปถึงหลักของกฎระเบียบข้อบังคับสังคมต่างๆค่ะ หรือเรื่องของการผิดกฎหมายเหล่านี้ก็ตามค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือบางโอกาสบางช่องทางที่จะมีเข้ามานี้นะคะ จะบันดาลโชคลาภบันดาลโอกาสให้กับตัวคุณมากก็จริงอยู่ค่ะ แต่จะผูกกรรมไว้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ จะย้อนกลับมาผูกมัดผูกพันคุณในอนาคตและวันข้างหน้าด้วยนะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะ อย่าไปเบียดเบียนใครเลยค่ะ อย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนเลยค่ะ ถึงแม้จะมีโอกาสก็ตามนะคะ ควรที่จะหยิบเอาได้เท่าที่ตัวเองนั้นเอาได้ค่ะ อย่าได้โลภจนเกินไปนะคะ อย่าคิดที่จะรวบเอาคนเดียวนะคะ ถึงจะมีเข้ามาได้ง่ายๆ ก็เสียออกไปง่ายๆเช่นกันนะคะ จุดนี้ก็ขอให้จำเอาไว้สักนิดนึงนะคะ มาเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงค่ะ การงานจะมีการพลิกผันนะคะ ฟื้นกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้ค่ะ อะไรที่เคยมีปัญหา อะไรที่เคยผิดพลาด จะได้รับการแก้ไขใหม่ค่ะ งานบางอย่างโปรเจกต์บางโครงการที่สู้มานานค่ะ ที่ไฟท์มานานแล้วนะคะ ที่เคยผลักดันมานานแล้ว ดูเหมือนจะพลาดไปแล้ว จะมีการพลิกผันกลับมาได้งานค่ะ หรือเป็นทีของคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะ วันที่หนึ่งถึงสิบห้า ในช่วงนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อาจจะยังไม่ลงตัวมากนักค่ะ พวกงานเอกสารงานเจรจา งานต่อรองค่ะ รวมไปถึงการเดินทางไกลๆ อย่างเช่นเดินทางไปต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนพวกนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องติดขัดค่ะ หรือยุ่งยากอยู่นะคะ อีกทั้งการประสานงานทั่วไปค่ะ การสื่อสารต้องขอให้ชัดเจนให้ละเอียดกันสักนิดนึงนะคะ อย่าได้กำกวมค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิด เอ่อ ข้อผิดพลาดกันได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นนะคะ แต่ถึงจะบอกว่าอาจจะมีเหตุติดขัดอยู่บ้าง แต่ดวงชะตานะคะ ฟ้าเปิดแล้วค่ะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหนุนนำค่ะ เข้ามาผลักดันค่ะ ทำให้คุณต้องเลือกค่ะ หรือต้องได้เดินทางในเส้นทางที่อนาคตนั้นได้เลือกได้กำหนดไว้แล้วนะคะ ถึงแม้การช่วยเหลือหรือการผลักดันนั้นนะคะ อาจจะมีแรงไม่มากนักค่ะ เพราะโชคลาภยังไม่เปิดมากนักนะคะ ยังคงต้องพึ่งพาอาศัยกำลังของตัวเองเป็นหลักๆอยู่นะคะ ชาวเมษคะมีความมุ่งมั่น ความขยันของตัวเองยังคงต้องได้ใช้ได้สู้อยู่นะคะ จะดูยากๆอยู่หน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ขยัน เดี๋ยวก็ขี้เกียจค่ะ ไม่ค่อยที่จะต่อเนื่องกันสักเท่าไหร่หรอกนะคะ จะเป็นแบบนั้นละค่ะ ถ้าทำงานคนเดียวก็ต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะ ฝืนๆใจหน่อยค่ะ สู้ให้มากๆหน่อยนะคะ จะมีแต่ได้กับได้เท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือร่วมงานกับคู่ครองคนรักนี้นะคะ คู่หรือคนในทีมนั้นล่ะค่ะ จะเป็นแรงผลักดัน จะช่วยเหลือกระตุ้นนะคะ คอยให้กำลังใจเป็นอย่างดีค่ะ เป็นยาวิเศษที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ในการสู้การลุยงานค่ะ ครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ การงานอย่าได้ท้ออย่าได้ถอยแล้วกันนะคะ ให้สู้ให้ลุยกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ ให้กำลังใจตัวเองให้มากๆค่ะ และเรื่องเอกสารดูเรื่องเอกสารดีๆ อย่าได้ตกหล่นนะคะ กับคำพูดคำจาขอให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะคะ เป็นต้นไปแล้วค่ะ จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นค่ะ ความสำเร็จจะมีเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่จะมีความสำเร็จค่ะ โชคลาภโอกาสจะดีค่ะ ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขึ้นมานี้นะคะ ใครที่ต้องการเจรจาการติดต่อ การดีลงานอะไรก็ตามค่ะ หรือเริ่มทำอะไรก็ตามนะคะ ให้จัดการเลยในช่วงนี้นะคะ จะสำเร็จดีมากเลยทีเดียวค่ะ อยากจะนำเสนอโครงการอะไรใหม่ๆนะคะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเห็นดีเห็นงามด้วยค่ะ แต่อาจจะมีการเฉือนเนื้อตัวเองอยู่บ้างนะคะ หรือต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างออกไปค่ะ เพื่อจะได้รับงานใหญ่ๆเข้ามาแทนนะคะ หรือให้งานเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะคะ อย่าได้กังวลใจไปเลยค่ะ คุณจะได้รับประโยชน์ไม่เสียหายอะไรเลยนะคะ แต่ผลกำไรบางส่วนอาจจะลดน้อยลงสักนิดนึงนะคะ ไม่เป็นอะไรมากหรอกนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินการทอง รายรับรายได้และผลประโยชน์ค่ะ เดือนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกนะคะ ดีตลอดเกือบทั้งเดือนเลยนะคะ เงินไม่ขาดมือหรอกค่ะ จะมีโชคมีลาภในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะ มาจากบางช่องทางที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้เข้ามาด้วยค่ะ อ่า มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยค่ะ มาจากด้วยความเสน่หาด้วยนะคะ มีคนหยิบยื่นด้วยความเสน่หาเข้ามาให้ด้วยนะคะ ถึงแม้นะคะช่วงต้นเดือนนะคะ อาทิตย์แรกของเดือนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินอยู่นะคะ หรืออาจจะมีรายจ่ายไฟบังคับเข้ามาอยู่นะคะ อาจจะต้องได้จ่ายออกไปนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ การเงินก็จะไหลคล่องตลอดทั้งเดือนนั่นแหละค่ะ แต่อยากจะแนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าศีลไม่สูงสติไม่มีค่ะ มีความโลภความอยากที่มีคุณมีมากจนเกินไปนะคะ จะกลับมาเป็นภัยให้คุณได้เช่นกันนะคะ ถ้าใครมีเงินเข้ามา หรือได้รับเงินก้อนเข้ามานี้นะคะ พยายามนำไปทำอะไรที่เกิดความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ เช่นนะคะ นำไปทำบ้านค่ะ เอาไปซื้อที่ดิน เอาไปผ่อนรถนะคะ และเอาไปลงทุนในลักษณะหมุนกินกำไรค่ะ หมุนกินดอกนะคะ ที่สามารถมองเห็นเงินต้นได้อยู่ตลอดนะคะ อย่าไปทำอะไรที่หาเงินต้นไม่เจอนะคะ เป็นพวกการลงทุนตามความฝันค่ะ หรือเล่นชงเล่นแชร์เล่นหุ้นเหล่านี้ล่ะค่ะ ระวังด้วยนะคะ เอาความมั่นคงในอนาคตมาดึงดูดค่ะ บอกจะรวยอย่างนั้นรวยอย่างนี้นะคะ สามวันได้จับเงินล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปทำเลยนะคะ ยังไงยังไงนะคะ ขอให้มองเห็นเงินต้นค่ะ ส่วนการกินเงินนะคะ ส่วนต่างค่ะ กินดอกเบี้ยนะคะ แบบนี้จะดีกว่านะคะ และอย่าเก็บเงินไว้กับตัวเองนานนะคะ เดี๋ยวจะหาเรื่องใช้กันจนหมดเกลี้ยงนั่นแหละค่ะ มีเงินเข้ามาให้แบ่งเลยค่ะ ส่วนนั้นส่วนนี้ต้องจ่ายอะไรนะคะ วางแผนเอาไว้เลยนะคะ ให้แบ่งเลยนะคะ แล้วเหลือจากนั้นนะคะ ให้เอาไปลงทุนค่ะ เอาไปลงหลักปักฐานนะคะ ไม่พูดมากหรอกนะคะ การเงินถือว่าดีอยู่แล้วค่ะ ยิ่งขยันยิ่งได้ค่ะ ยิ่งพยายามยิ่งจะได้เป็นสองเท่าสามเท่าต่อๆกันไม่จบไม่สิ้นเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนความรักนั้นนะคะ คู่ครองจะเป็นกำลังกายกำลังใจค่ะ นำพาให้เดินต่อไปได้อีกนะคะ คอยเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นคู่คิดคู่สร้างค่ะ ในยามเกิดปัญหาช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ ความรักดีมากๆค่ะ เดือนนี้ช่วยกันก่อช่วยกันสร้างอนาคตเติบโตนะคะ ครอบครัวเติบใหญ่ค่ะ ถึงแม้อาจจะมีเสียงบ่นเสียงด่ากันอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่นั่นก็คือแรงผลักดันนั่นเองนะคะ ช่างมันเถอะนะคะ ทำเป็นชินไปค่ะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆ ขอให้มองข้ามนะคะ ปัญหานะคะ ถ้ามีเข้ามาร่วมกันแก้ไขค่ะ หลายหัวคิดช่วยกันนี้ดีนะคะ จากเรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ขอให้จดจำจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนั้นนะคะ ความรักจะดีอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนสิงหาคมแล้วล่ะค่ะ ถ้ามีคนเดินเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์จะเหมือนดอกไม้นะคะ ได้เบ่งบานขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ยกระดับขึ้นมาค่ะ หรือแม้แต่ถูกเลื่อนสถานะจากเดือนที่ผ่านๆมาแล้วนะคะ สำหรับข้าวใหม่ปลามันนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันให้ดีนะคะ เดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์จะมีสัตว์สองเท้าเข้ามาด้วยนะคะ แต่ถ้าสำหรับคู่ไหนที่อยากจะมีทายาทน้อยๆค่ะ ต้องการมีบุตรมีทายาทนะคะ ก็ขอให้ขยันขยันกันสักนิดนึงนะคะ มาแน่นอนค่ะเดือนนี้นะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ถือว่าชาวราศีที่มีสุขภาพดีและแข็งแรงมากเลยทีเดียวค่ะ พร้อมสู้พร้อมลุยงานมากค่ะ ร่างกายสวยถึกทนคนสู้งาน สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียวนะคะ สุขภาพดีทั้งกายและใจนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวเมษคะ ครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นช่วงต้องได้ใช้ความพยายามและก็ความรอบคอบให้มากอยู่สักนิดนึงหน่อยนะคะ กำลังใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆจริงๆค่ะ พอเข้าเดือนกลางๆเดือนไปแล้วนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะลงตัวขึ้นค่ะ ชาวเมษจะเริ่มวางแผนจัดการได้ดีขึ้นนะคะ ในหลายเรื่องนะคะ การเงินไม่เป็นห่วงอะไรเลยค่ะ หาเข้ามาได้ตลอดนั่นละค่ะ ยิ่งขยับยิ่งขยันนะคะ ยิ่งจะเกิดรายรับรายได้ค่ะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายอาจจะมีอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนอาทิตย์แรกๆค่ะ เชื่อว่ารายรับที่หาเข้ามานั้นนะคะ ยังสามารถควบคุมกับรายจ่ายได้ดีอย่างพอสมควรนะคะ ความรักนั้นไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะ มีเกณฑ์ได้สมหวังดังใจอยากนั่นละค่ะ อยากได้อะไรก็จะสมใจนะคะ แต่ขออย่างเดียวค่ะ ศีลข้อสามนะคะ อย่าได้พลาด อย่าได้ไปลองนะคะ ระวังสักนิดนึงนะคะ จะทำงานใหญ่จะติดต่อค้าขายจะยื่นเอกสารอะไรนะคะ เร่งทำเลยนะคะ ให้พยายามทำในเดือนนี้ดีที่สุดเลยนะคะ และจะสำเร็จดังปรารถนาด้วยนะคะ งานเงินไหลเข้ามาเทมาค่ะ โชคลาภวาสนาฟ้าเปิดแล้วค่ะ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแล้วค่ะ อย่าคิดอะไรมากนะคะ ถ้ามัวแต่คิดไม่ได้ทำสักทีค่ะ ขอให้ลงมือทำกันเถอะนะคะ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆไปก่อนค่ะ วันข้างหน้าอนาคตสดใสแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คือของชาวราศีเมษค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังไงก็ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะ ออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะจ๊ะ เวลาจะรับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วยค่ะ ยังมีอีกโรคหนึ่งที่ตอนนี้ระบาดมากเลยนะคะ เป็นรายที่เจ็ดแล้ว ฝีดาษลิงนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน